สวัสดีทุกคนและนี่คือเสียงจากช่อง PjMok Channel วันนี้มีเรื่องเมาส์มอยที่เป็นเรื่องปกติในสังคมไทย แต่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดใจกับชาวต่างชาติ บอกเลยว่าเรื่องวันนี้ครับเป็น signature มากช่วยมีอะไรบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยจ้า สิ่งแรกมันคือกระดาษชำระเว้ย จริง ๆ แล้วต่างชาติเนี่ยนิยมใช้กระดาษชำระในการเช็ดก้นหรือว่าทำธุระหลังจากเข้าห้องน้ำใช่ไหมในบ้านเราคือแบบเอามาตั้งไว้กลางโต๊ะอาหาร คือฝรั่งก็งงแบบเฮ้ยบ้านฉันนะฉันเอาไว้แบบเช็ดก้น บ้านแกเอามาเช็ดปากได้ด้วยเฮ้ย Amazing จริง ๆ เลยอ่ะนี่แหละ ตอนแรกใช่ไหมว่าหลายคนก็มองว่าเขาตั้งผิดที่ แต่ความเป็นจริงคือถูกแล้วโคตร signature เลยครับ สิ่งที่ 2 อาหารนก มีฝรั่งหลายคนเดินมาถามหมอกนะแล้วบอกว่าเฮ้ยบ้านแกนี่คือกินเม็ดทานตะวันจริงดีบอกว่าเออกินอร่อยดีเพลินๆดูทีวีไปกินไปกระเทาะเปลือกไปอุ้ยเพลินจะตายแก ฝรั่งบอกเฮ้ยแกบ้านฉันมันคืออาหารนก คือบ้านอยู่กินอาหารนกได้ด้วย ตอนแรกนางก็แบบยี้ยาไม่กล้ากิน แต่พอจับยัดปากนั้นแหละ ติดใจเลยจ้าทุกวันนี้ต้องหาซื้อให้นางกินนางชอบ ชิ้นที่ 3 สาหร่าย อุ้ยแกสาหร่ายบ้านเราเนี่ยคือแบบมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมีทั้งหลายรูปแบบมากทั้งแบบอบย่างเกลือหรือแบบเป็นพวกทอดกรอบใช่ไหมคือมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งมาจากประเทศฟิลิปปินส์เว้ยเราอะไปซื้อขนมที่เป็นพวกสาหร่ายมากินนางทำปากแบบอีกินเข้าไปได้ยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าทำไมหรอบ้านฉันน่ะอารมณ์เหมือนกับเป็นตะไคร่น้ำแล้วไม่กินกันหรอกมันดูแบบไม่น่าทานอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบสกปรกมากอย่างว่าแหละพอเขาไม่ชอบอะเนาะก็ต้องให้เขาลองกินดู ทุกวันนี้เขาบอกว่ารู้งี้กินตั้งนานแล้วมันอร่อยมาก ส่วนฉันเองก็บอกตัวเองว่ารู้งี้ไม่น่าให้มันกินเลยทำไมหรอมันแย่งฉันกินนะแกฉันกินไม่อิ่ม 4. แมลงทอด ต่างชาติใครไปใครมาต้องงงบ้านเรามีอะไรกินแปลกๆมากตั๊กแตนทอด แมงป่องทอดหนอนทอดไหมทอด ทุกคนผ่านมาต้องแบบอ้าปากค้างแล้วก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยคนไทยกินได้ไง ส่วนตัวเราอะชอบกินหนอนไม้ไผ่ตัวขาวๆยาวๆเรียวๆอะเอออันนี้อร่อยมากแก ใส่เกลือนิดนึงใส่พริกไทย ฉีดสเปรย์ดำๆอุ้ยแซ่บฟิลิปปินส์คนเดิมเลยจ้า ตอนแรกก็แบบยียาไม่กล้ากิน พอให้ลองกินดูแกเชื่อไหมทุกวันนี้มันแย่งกินเอากินเอาเลย เหมือนเดิมแหละรู้งี้ไม่น่าบอกมาเลยนะ 5. ประเพณีชวนกินข้าว คนไทยเป็นคนมีน้ำใจ ถ้าคนรู้จักผ่านไปผ่านมาแล้วเรานั่งกินข้าวอยู่อะต้องบอกว่ามากินข้าวกันอย่างนี้ใช่ไหมทั้งที่เราเองก็อาจจะไม่ได้อยากชวนอะแต่เป็นมารยาทใช่ปะล่ะซึ่งนี่แหละเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย และฝรั่งหลายคนก็จะแบบเออประเทศไทยนี่ดีเนาะ friendly จังเลยอะชวนกินข้าวทุกคนที่ผ่านหน้าบ้าน 6. จัดเต็มเวลาไปเที่ยว อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราหลายคนก็อาจจะเคยตั้งคำถาม ตอนอยู่บ้านใส่เสื้อผ้าอีกแบบ แต่ว่าถ้าไปตลาดไปห้างสรรพสินค้า ไปเที่ยว เรานั้นจะจัดเต็มทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ติ่งหูตุ้มหูอะไรมาหมด คือแต่งทุกอย่างจนมงลงอะ่ะ แม้ว่าการไปครั้งนั้นจะไปไม่ได้ไกลบ้านก็ตาม ไปแค่ตลาดเซเว่นซึ่งทุกที่นั้นต้องอลังไว้ก่อน 7. อาหารกินเล่น ในต่างชาติเนาะพวกอาหารกินเล่นก็จะเป็นพวกถั่ว ขนมกรุบกรอบไม่ก็คืออาหารว่างอาหารเรียกน้ำย่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่บ้านเราแกเขาว่ากินเล่นเนี่ยกินทุกอย่าง อย่างเช่นแบบกินข้าวเสร็จปุ๊บกับข้าวเหลือทำไมกินเล่น หรือแบบแม่ซื้อไก่ย่างมา ไม่อยากกินข้าวก็กินไก่เล่น หรือบางคนพีคมากกินน้ำจิ้มเล่น คือทุกอย่างรอบตัวเราที่มันกินได้สามารถเรียกว่ากินเล่นได้หมดเลยจากนั้นจะบอกเลยว่าเรื่องกินนั้นเล่นได้หมดเลยนะจ๊ะ Amazing อีกแล้ว 8 พริกเกลือ คือเราหลายคนจะมีนิยามว่าทานผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่ดี แต่บ้านเราก็จะแบบแปลกกว่าเขานิดนึง เพราะผลไม้ก็จะมีพริกเกลือมาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการกินพริกเกลือเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สุขภาพมันดีขึ้นเลย มันกลับทำให้เราเนี่ยได้รับน้ำตาลเพิ่มขึ้น ได้รับโซเดียมมากขึ้น ซึ่งเราอาจจะบอกได้ว่าเราอาจจะไม่ได้กินเพื่อสุขภาพอย่างเดียว เราเอาอร่อยด้วย อย่างว่าแหละ เมื่อชาวต่างชาติมาเห็นก็จะแบบร้อง อู้ว้าว เยี่ยมจริงๆ เรื่องที่ 9 เรื่องของเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวและเครื่องปรุงกับข้าว ประเทศเกาหลีเนาะ ถ้าเราไปนั่งรับประทานอาหารเนี่ยบนโต๊ะก็จะมีแค่เป็นพริกไทยกับเกลือใช่ไหมประเทศไทยจ้า น้ำส้ม น้ำพริกก๋วยเตี๋ยว พริกป่นน้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาพริก ซอสพริก แม็กกี้ ซอสฝาเขียวฝาเหลืองมาหมดทั้งตระกูลเลย ซึ่งจากเรื่องนี้เองทำให้ชาวต่างชาติหลายคนนี่คือแปลกใจ เพราะว่าประเทศเขาเองก็มีไม่กี่อย่างบนโต๊ะ แต่บ้านเราเนี่ยคือมีเป็นโกดัง จะเติมจะแต่งอะไรก็แล้วแต่ตามสบายเลย นี่แหละความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าความ unique 10 ละครไทย เป็นเรื่องราวสุดแปลกแล้วก็น่าคิดมาก โดยเฉพาะตัวร้ายในละครไทยเว้ย สังเกตไหมตัวร้ายในละครไทยเนี่ยจะมีอาการแบบแต่งหน้าแรงๆ ปากเข้มๆ ทำตัวแรงๆเหวี่ยงๆ ตาจิกๆ ส่วนนางเอกก็จะแบบตรงกันข้าม ทำตัวหวานๆ ไร้เดียงสา แล้วก็มักจะถูกนางโกงเนี่ยแกล้งเป็นประจำ ส่วนพระเอกก็จะแบบไม่รู้เรื่อง เชื่อแต่อีนางร้ายไม่เชื่อนางเอก แล้วก็ไปกลั่นแกล้งนางเอก นางเอกก็แบบร้องไห้ฮือๆอะไรอย่างงี้ สุดท้ายตอนจบก็คือปราบนางร้ายได้ พระเอกก็กลับไปแต่งงานกับนางเอก มีลูกมีครอบครัวแล้วก็จบแบบอวสานจากเรื่องนี้เองเนี่ยก็ทำให้ฝรั่งหลายคนก็ถึงขั้นแบบงงถึงงงมาก แล้วก็ตามมาด้วยความแปลกใจ เพราะเขาบอกว่าบ้านเขานั้นไม่มี อย่างไรก็ตามครับบางอย่างนั้นก็ถือว่าเป็น signature ของบ้านเรา ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเรื่องปกติในสังคมไทย แต่ไปสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย